สัปดาห์ดวงD นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสอง ราศีนะครับที่เด่นในกลุ่มของการงานการเงินและความรักนะครับ
สัปดาห์ดวงD
เรามาดูราศีที่เด่นเลยนะครับราศีกุมนะครับเป็นราศี ที่เด่นทั้งคำว่าการงานการเงินและความรักซึ่งหมายถึงโอเวอร์ของการสมหวังคือเขาเรียกว่าเป็นไพ่คำว่าสินเสมอกันนะครับนะและก็ราศีกลุ่มที่สองที่เป็นการงานการเงินความรักที่สมหวังก็คือราศีพฤษภเพราะได้ไพ่ตำแหน่งของสิบถ้วยนะคือความสมบูรณ์ของหยินหยางและหงส์กับมังกรและในราศีที่โดดเด่นในกลุ่มเนี่ยมันจะมีแค่สองราศีนี้ที่สมหวังทุกเรื่องนะครับก็คือกุมกับ พฤษภนะครับส่วนราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะครับก็คือราศีเมษราศีมิถุนนะครับแล้วก็ราศีกันนะครับสามราศีเนี้ยแปลว่ากระแสเงินสดดีสภาพคล่องทางการเงินไม่ขาดมือและมีความมั่นคงทาง เงินในอนาคตด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับสามราศีด้านการเงินนะครับแล้วก็ราศีที่เกี่ยวกับ เรื่องของการงานมีความโดดเด่นที่รุ่งเรืองนะครับก็คือราศีกรกฎ ราศีสิงห์นะครับและก็ราศีธนูราศีกรกฎในทางการงานคือการเปลี่ยนแปลงและรุ่งเรืองเปลี่ยนจาก A บริษัท A นะเป็นบริษัท B นะครับก็เปลี่ยนแปลงบริษัทไปเลยนะครับราศีสิงห์เนี่ยแปลว่าอยู่ในจุดของการเริ่มต้นสร้างตัวแปลว่าเพิ่งเริ่มต้นในการทำงานที่เจริญรุ่งเรืองที่ถูกอุปถัมภ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยองค์กรและเจ้านายราศีธนูเป็นราศีที่กำลังรอฟังข่าวดีในการ contact และเซ็นสัญญาในโปรเจกต์ใหญ่นะครับนี่คือทั้งหมดราศีที่ฟันธงออกมาเป็นกลุ่มๆนะครับส่วนราศีที่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ไม่ต้อง น้อยเนื้อต่ำใจ นะครับจะแนะนำให้ไปมูเตลู พระพิฆเนศที่วัดไผ่เงินจะปังครับโอเคนะครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ